บทที่สองร้อยห้าสิบหก การแก้ไขชื่อ คุณย่า กู้หยุนกวงรีบวิ่งเข้ามาจากห้องโถงราวกับลมพัดแรงจากที่ประตู กระโปรงของเธอพลิ้วไหว เธอรีบประคองนายหญิงกู้ ที่ยืนโอนเอนและมองไปที่หญิงชราที่ซีเซียวด้วยใบหน้ากังวล คุณย่าโอเคไหม หมอบอกว่าคุณโกรธไม่ได้ ขณะที่กู้หยุนกวงลูบหลังนายหญิงกู้เบาๆ เธอก็มองไปที่กู้เหยียนเฟยซึ่งนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยสายตาหนักหน่วง ตอนนี้กู้หยุนกวงเข้าใจแล้วว่า ทำไมกู้เหยียนเฟยไม่มีร่องรอยความรักของบรรพบุรุษต่อนายหญิงกู้ และถึงกับเก็บงำความเกลียดชังที่คลุมเครือต่อนายหญิงกู้ ปรากฏว่ากู้เหยียนเฟยรู้อยู่แล้วว่า นายหญิงกู้ไม่ใช่คุณย่าผู้ให้กำเนิดของเธอ และเธอยังรู้สึกว่านางกู้ได้พรากทุกสิ่งที่ควรจะเป็นของคุณย่าของเธอไปแล้ว นั่นคือเหตุผลที่เธอต้องการรบกวนความสงบสุขของคฤหาสน์โห กู้เหยียนเฟยก็มองไปที่กู้หยุนกวงเช่นกัน ดวงตาของเธอราวกับสนาม นิ่งชัดเจนและสงบ ทั้งสองคนมองหน้ากันเงียบๆ กู้เหยียนเฟยจ้องเข้าไปในดวงตาของกู้หยุนกวงแล้วพูดอย่างใจเย็น นี่คือวิธีที่สิ่งต่างๆควรกลับคืนสู่เจ้าของเดิม ประโยคนี้มีความหมายมาก หลังจากพูดเช่นนั้นเธอก็ทักทายกู้หยวนด้วยรอยยิ้มและพูดว่า พี่ชายเราไปกันเถอะ ทุกคนออกจากห้องโถงใหญ่อย่างเป็นระเบียบ เหลือเพียงไม่กี่คนในห้องที่สองที่มองหน้ากัน และทุกคนก็เหมือนหลงทาง ทุกคนมารวมตัวกันรอบๆหัวหน้าผู้อาวุโสของตระกูล และไปที่ห้องโถงบรรพบุรุษของตระกูลกู้ซึ่งตั้งอยู่บนถนนโฮฟู่ จากนั้นพวกเขาก็เปิดห้องโถงบรรพบุรุษเพื่อแก้ไขแผนผังลำดับวงตระกูล ผู้นำอาวุโสเป็นประธานในพิธีเป็นการส่วนตัว เขาจุดธูปและถวายเกียรติแก่แผ่นจารึกของบรรพบุรุษ และกล่าวอย่างชอบธรรมว่า เราขอแก้ไขลำดับวงตระกูลของครอบครัวด้วยความชอบธรรมและด้วยความเคารพ สิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นการแจ้งบรรพบุรุษของตระกูลกู้ เกี่ยวกับสาเหตุและผลที่ตามมา ของการเปลี่ยนแปลงลำดับวงตระกูล จากนั้นหัวหน้าผู้อาวุโสก็เอาแผนภูมิตระกูลกู้ ออกมาอย่างเคร่งขรึมและวางมันไว้บนโต๊ะยาว ผู้นำอาวุโสของตระกูลควรจะแก้ไขมันเอง เมื่อเห็นว่าดวงตาของกู้หยวนจับจ้องไปที่แผนภูมิลำดับวงตระกูล เขาจึงหันไปยื่นปากกาพู่กันในมือให้กู้หยวน อาหยวนมานี่ สำหรับคนอื่นๆนี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย และไม่มีใครโต้แย้งใดๆ กู้หยวนไม่ได้คัดค้านใดๆอย่างสุภาพ และขอบคุณหัวหน้าผู้อาวุโสอย่างใจเย็น จากนั้นจึงหยิบพู่กันและเพิ่มชื่อลงในแผนภูมิลำดับวงตระกูลด้วยมือของเขาเอง ชีเฉาหนิง นี่คือชื่อของคุณย่าผู้ให้กำเนิดของพี่ชายและน้องสาวของพวกเขา กู้หยวนเพิ่มชื่อนี้ให้กับชื่อปู่ของเขากู้ซวน จากนั้นจึงย้ายชื่อพ่อของเขากู้เซ มาอยู่ในผังในชื่อปู่ย่าของเขา ตามด้วยชื่อแม่และพี่น้องของเขา กู้หยวนเขียนตัวหนังสือสองสามตัวเหล่านี้ช้ามาก เขียนทีละขีด และอารมณ์ของเขาก็ปั่นป่วน เขารู้สึกถึงน้ำหนักของคำเหล่านี้อย่างอธิบายไม่ถูก กู้เหยียนเฟยหยิบป้ายที่เตรียมไว้เมื่อนานมาแล้วออกมา ขอให้กู้หยวนเขียนชื่อคุณย่าของเขา และวางป้ายไว้ข้างๆป้ายของท่านโหกู้ซวน เมื่อถึงจุดนี้ถือได้ว่าเป็นการแก้ไขชื่อของย่า กู้เหยียนเฟยมองไปที่ป้ายของปู่และย่าของเธอที่อยู่ตรงหน้าเธอด้วยรอยยิ้ม และในที่สุดก็จับจ้องไปที่ป้ายของกู้ซวนปู่ของเธอ สารทดแทนยังคงอยู่ในป้ายนี้ คนธรรมดาเป็นมนุษย์และมองไม่เห็นสิ่งผิดปกติ แต่กู้เหยียนเฟยนั้นแตกต่างออกไป ดวงตาของเธอได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลังทางจิตวิญญาณ และเธอสามารถเห็นแสงสีขาวจางๆอย่างชัดเจน เล็ดลอดออกมาจากป้ายของปู่ของเธอ และค่อยๆอ้อยอิ่งอยู่รอบๆป้ายใหม่นี้ กู้เหยียนเฟยยกริมฝีปากขึ้นและยิ้ม และดวงตาที่ชัดเจนของเธอก็เปล่งแสงแวววาวในห้องโถงที่สลัวเล็กน้อย เธอรู้ว่าแสงสีขาวนี้คือจิตวิญญาณ ครั้งที่แล้วเธอมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อเธอได้จับป้ายของปู่ เธอจึงรู้สึกถึงลมหายใจแผ่วเบาจากป้ายนั้น แต่ตอนนี้จิตวิญญาณของคุณย่าของฉันแข็งแกร่งขึ้นกว่าครั้งที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด ดีมาก รอยยิ้มบนริมฝีปากของกู้เหยียนเฟยลึกลงไปอีกเล็กน้อย และปลายตาของเธอก็โค้งเป็นโค้งที่น่าพึงพอใจ เห็นได้ชัดว่าคุณย่าชีเฉาหนิงอาศัยป้ายนี้แทน แต่เธอเป็นคนที่ไม่มีอยู่ในโลกนี้ ชีวิตโอกาสและโชคของเธอ ล้วนมีไว้เพื่อความสำเร็จของชีเฉาอันหรือนายหญิงกู้ หลังความตาย วิญญาณของผู้ทดแทนจะลอยหายไปและหายไประหว่างสวรรค์และโลก และไม่มีวันกลับชาติมาเกิดอีก ชะตากรรมของตัวสำรองทุกคน ถูกกำหนดให้เป็นโศกนาฏกรรมที่นำไปสู่ความตาย น้องสาว กู้หยวนร้องออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา พร้อมถือธูปสองสามดอกไว้ในมือ จุดธูปแล้วและควันสีขาวก็ลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ ทำให้คิ้วที่เข้มงวดของกู้หยวนมีหมอกเล็กน้อย เพิ่มความรู้สึกนุ่มนวล กู้หยวนยื่นธูปสามดอกให้กู้เหยียนเฟย พี่ชายและน้องสาวเดินไปที่ฟูกทั้งสองด้วยกัน คุกเข่าลงด้วยกัน และพูดอย่างเคร่งขรึมไปยังแผ่นจารึกสองแผ่น ป้ายที่ระลึกถึงปู่ย่าที่อยู่ตรงหน้า คุณปู่คุณย่า หลานชายและหลานสาว ขอแสดงความเคารพ พี่ชายและน้องสาวคุกเข่าลงและโน้มตัวไปที่แผ่นจารึกแห่งความทรงจำ และในที่สุดก็สอดธูปที่อยู่ในมือของพวกเขาเข้าไปในกระถางขาตั้งสีบรอนซ์สามขาที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา บรรยากาศเคร่งขรึม เอาล่ะ หัวหน้าผู้อาวุโสหันไปข้างๆมองอย่างใจกว้างและยิ้ม คุณย่าของคุณที่วิญญาณอยู่บนสวรรค์ เมื่อเห็นว่าคุณสองคนเป็นหลานชายและหลานสาวที่สวยงามและสง่า รักใคร่กลมเกลียวกัน อาหยวนและเหยียนเฟยก็ต่างมาเคารพ และอาหยวนก็มีอนาคตอันสดใส ฉันคิดว่าเธอคงจะพักผ่อนอย่างสงบสุข ผู้อาวุโสทุกคนเห็นด้วยและรวมตัวกันรอบๆกู้หยวน เพื่อบอกเขาว่าให้ทำตามความคาดหวังของบรรพบุรุษ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน กู้เหยียนเฟยยืนอยู่หน้าโต๊ะธูป ยกมือขึ้นแล้วลูบเบาๆบนป้ายที่มีชื่อ ฉีเฉาหนิง เขียนอยู่ตรงหน้าเธอ ปลายนิ้วของเธอปัดแสงสีขาวที่ค้างอยู่บนป้าย และเธอรู้สึกว่าวิญญาณยังอ่อนแออย่างระมัดระวัง เธอสามารถจินตนาการได้ว่าปู่ของเธอต้องใช้ความพยายามอย่างเหลือเชื่อ เพื่อรักษาจิตวิญญาณนี้ไว้ และค้นหาโอกาสชีวิตของคุณย่าผู้ให้กำเนิดของพวกเขา เดิมทีคุณปู่ควรจะต้องการธูปของลูกหลาน เพื่อทำให้ดวงวิญญาณของคุณย่าอุ่นขึ้นทีละน้อย นี่เป็นวิธีการที่ดี แต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งร้อยปีกว่าดวงวิญญาณจะแข็งแรง วิธีที่ดีกว่าคือ แก้ไขชื่อ ให้ผู้ทดแทนซึ่งไม่มีอยู่ในโลก แต่เดิมได้รับชื่อเสียงและอัตลักษณ์ของเธอเอง ให้ชื่อของเธอปรากฏในโลกอย่างเปิดเผย บันทึกไว้ในลำดับวงตระกูลและบนป้าย เพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปบูชาและจำชื่อของเธอได้ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ตัวสำรองจะสามารถกำจัดพันธนาการของเทคนิคการเปลี่ยนตัว และได้รับชีวิตใหม่ที่แท้จริงได้ เหมือนกับตอนนี้เลย ตราบใดที่เธอได้รับการอบอุ่นและเลี้ยงดูอีก สองสาม วัน คุณย่าก็สามารถกลับชาติมาเกิดได้ เมื่อกู้เหยียนเฟยดึงมือขวาของเธอออก เธอก็หันกลับมาและพบกับดวงตาที่ยิ้มแย้มของกู้หยวนซึ่งอยู่ไม่ไกล ชายหนุ่มที่มีคิ้วคมและดวงตาที่เต็มไปด้วยดวงดาว โบกมือให้เธอจากที่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว น้องสาวเราไปกันเถอะ กู้เหยียนเฟยยิ้มอย่างสดใสและติดตามกู้หยวนและตระกูล ออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ทุกคนออกจากห้องโถงบรรพบุรุษ พระอาทิตย์ตกได้ครึ่งทางแล้ว และท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆหลากสีสัน วันนี้รบกวนผู้อาวุโสตระกูลอย่างมาก กู้หยวนโค้งคำนับหัวหน้าผู้อาวุโสตระกูลและผู้อาวุโสตระกูลอย่างเหมาะสมและถ่อมตัว ทุกท่านโปรดช่วยเหลือในการแบ่งแยกครอบครัว ตอนนี้น้องสาวของฉันและฉันเป็นเพียงคนเดียวที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันในบ้านที่หนึ่ง และเรายังต้องพึ่งพาตระกูลในหลายๆสิ่ง กู้หยวนปกติเป็นคนเงียบขรึมแต่เขาก็ไม่โง่ เขาอยู่ในกองทัพมาหลายปี เขาได้เห็นสหายทุกประเภทที่ด้านบน และมีประสบการณ์ต่างๆมากมาย เขาจะไม่เข้าใจเรื่องทางโลกเหล่านี้ได้อย่างไร ในอดีตเขาเพียงไม่อยากที่จะทำมัน ในสายตาของหัวหน้าผู้อาวุโสและผู้อาวุโสของตระกูล พวกเขารู้สึกว่ากู้หยวนเคยเป็นเด็กหนุ่มและเลือดร้อน แต่ตอนนี้เมื่อเขามีประสบการณ์มากขึ้น กู้หยวนก็ดูเติบโตขึ้นและเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้อาวุโสให้คำสัญญาอย่างสุดใจ รู้สึกเศร้าเล็กน้อยแต่รู้สึกซาบซึ้งมากขึ้น กู้เหยียนเฟยซึ่งอยู่ข้างหลังสองก้าว เดินไปหากู้หยวนแล้วพูดอย่างใจเย็นและมีน้ำใจ คุณลุงถ้าเรื่องใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวกู้ ครอบครัวก็ควรช่วยกันดูแลต่อจากนี้ไป พี่ชายใหญ่ ฉันว่าผู้อาวุโสของตระกูลยินดีจะดูแลทุกบ้านด้วยใจ ตอนแรกเธอพูดคำที่ฟังดูไพเราะก่อนแล้วจึงหันไปที่หัวข้อหลักว่า พี่ชายใหญ่กำลังคิดอยู่ว่าจะแบ่งที่ดินของครอบครัว และสร้างโรงเรียนประจำตระกูล หัวหน้าผู้อาวุโสและผู้อาวุโสต่างประหลาดใจและยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเขาทั้งหมดมองไปที่กู้หยวนอย่างกระตือรือร้น พวกเขาไม่คาดคิดว่าเขาจะคิดได้สร้างสรรค์ขนาดนี้ กู้เหยียนเฟยกล่าวต่อ แม้ว่าครอบครัวกู้จะเริ่มต้นจากศิลปะการต่อสู้ แต่โรงเรียนเราก็จะสอนศาสตร์อื่นด้วย แล้วแต่พวกเขาอยากเลือกจะเป็นทหาร หรืออยากจะเป็นขุนนาง ในอนาคตหากจักรพรรดิต้องการเลือกใช้และต้องการความสามารถพิเศษ พวกเขาจะได้แสดงความสามารถอย่างแน่นอน การสอบของจักรวรรดิครั้งใหญ่เพื่อคัดเลือกขุนนาง เมื่อทุกบ้านและสาขาในตระกูลกู้ได้ดีเท่านั้น พวกเราตระกูลกู้ทุกคนก็จะรุ่งเรืองด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของเธอหัวใจของผู้นำอาวุโสก็เต้นรัว และเลือดของเขาก็เดือดพล่าน ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสตระกูลบ้านอื่นๆ จะได้เห็นวันที่ลูกๆหลานๆของพวกเขามีโอกาสถูกเสนอชื่อให้อยู่ในรายชื่อทองคำ และพวกเขาทุกคนต่างตั้งตารอคอยมัน กู้หยวนเลิกคิ้วมองน้องสาวของเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น และพูดโดยปริยาย คุณลุงฉันอยากจะใช้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินของฉัน เพื่อซื้อสิ่งเหล่านี้ให้กับครอบครัวเรา เด็กดีคุณและพี่ชายใหญ่ของคุณเป็นเด็กดีและมีความตั้งใจดี เหล่าผู้อาวุโสดีใจมาก ขัดจังหวะคำพูดของกู้หยวนด้วยความกระตือรือร้นเล็กน้อย และยกย่องกู้เหยียนเฟยและกู้หยวนมากจนแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้ ตระกูลกู้ของพวกเขามีตำแหน่ง แต่ชื่อเสียงนั้นเป็นของเชื้อสายของกู้เหยาและกู้ซวน สมาชิกตระกูลอื่นๆมีอาหารและเสื้อผ้าเพียงพอ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะร่ำรวย นอกจากนี้ยังมีเด็กที่ไม่สามารถเรียนหนังสือได้ เช่นเด็กที่ขาดโอกาสหรือกำพร้า ถ้าเพิ่มการศึกษาตระกูลเข้าไปในพื้นที่ของตระกูล สิ่งต่างๆก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง พวกเขาจะยังสามารถดูแลผู้สูงอายุและเลี้ยงดูเด็กกำพร้าได้ และการให้การศึกษาของตระกูลสามารถฝึกอบรมลูกหลานของตระกูล และป้องกันไม่ให้ลูกๆของครอบครัวกู้ที่มีความสามารถ แต่เป็นครอบครัวที่ยากจนไม่มีเงินเรียนหนังสือขาดโอกาสเรียน ผู้อาวุโสของตระกูลยังกระซิบเกี่ยวกับเรื่องนี้ และดวงตาของทุกคนก็เป็นประกาย และจิตวิญญาณของพวกเขาก็สูงส่ง ความเป็นจริงความเศร้าโศกส่วนใหญ่เกี่ยวกับตระกูลกู้ ที่ถูกริบตำแหน่งในวันนี้ได้ถูกกวาดล้างออกไป กู้หยวนกล่าวอีกครั้ง คุณลุงชมมากเกินไป พวกเราล้วนมาจากเชื้อสายเดียวกัน การส่งเสริมโอกาสความมั่งคั่งและเจริญรุ่งเรืองเป็นเรื่องสมควร นี่เป็นหนทางอีกยาวสำหรับครอบครัวที่จะมุ่งหน้าสู่ความเจริญรุ่งเรือง คำพูดเหล่านี้พูดด้วยความชอบธรรมอย่างยิ่ง และทั้งหมดก็เพื่อประโยชน์ของตระกูล ซึ่งทำให้ผู้นำกลุ่มและผู้อาวุโสตระกูลรู้สึกสบายใจมากขึ้น ผู้อาวุโสตบไหล่กู้หยวนด้วยสีหน้ายินดี และสัญญาด้วยรอยยิ้มที่สดใส อาหยวนไม่ต้องกังวลทำหน้าที่ของคุณให้ดี พวกเราผู้อาวุโสจะคอยจับตาดูเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในตระกูล การแบ่งครอบครัวอาจนำไปสู่เหตุร้ายในตระกูล เดิมทีผู้อาวุโสจะอยู่ในคฤหาสน์และคอยจับตาดูการแบ่งครอบครัว เพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดพลาด แต่ตอนนี้เขากังวลมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้และเกือบจะสาบานต่อท้องฟ้า ผู้อาวุโสคนอื่นๆอยู่ไม่ไกล และก็ยอมรับทุกคำพูดที่เขาพูด สำหรับพวกเขาสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของตนเอง วันนี้กู้หยวนสัญญาเป็นการส่วนตัว ว่าจะจัดสรรทรัพย์สิน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตระกูล ดังนั้นทรัพย์สินที่กู้หยวนจะได้รับจะเกี่ยวข้องกับจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บทที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด การเลิกรา ผู้อาวุโสประจำตระกูลที่ส่งเสียงเชียร์และตั้งรกรากอยู่ในคฤหาสน์ ผลัดกันตรวจสอบทุกวัน จ้องมองไปที่คนทำบัญชีและสมุดบัญชีด้วยแววตาเป็นประกาย พวกเขาตื่นตัวและไม่ให้โอกาสนักบัญชีคนของบ้านที่สอง ตรวจสอบบัญชีที่พยายามทำผิดและบิดเบือนได้ทั้งหมด ยังมีผู้อาวุโสของตระกูลที่จำได้ว่าท่านโหกู้ส่วนซื้อธนาคารไว้ในช่วงปีแรกๆของเขา แต่กลับไม่มีระบุไว้ในรายการทรัพย์สินและสมุดบัญชี ในที่สุดผู้อาวุโสของตระกูลก็จ้องมองไปที่กู้เจี้ยน ให้ส่งมอบโฉนดของธนาคารที่เขาซ่อนไว้อย่างลับๆ ดังนั้น นางหวังก็เพิ่งรู้ว่ากู้เจี้ยนได้แอบซ่อนทรัพย์สินชิ้นหนึ่งไว้ด้วย และเธอก็ไม่รู้ว่าจะโกรธหรือเป็นทุกข์ดี ใช้เวลาสี่วันในการจัดทำบัญชีสมุดบัญชีและทรัพย์สินทั้งหมดในคฤหาสน์ให้เสร็จสิ้น ผู้อาวุโสตรวจสอบและแบ่งทรัพย์สินเหล่านี้ทีละคนเป็นการส่วนตัว และแม้แต่นางหยานภรรยาบ้านที่สามและลูกสาวก็มีส่วนเช่นกัน ตามหลักเหตุผลแล้วครอบครัวของบ้านที่สามเป็นม่ายและไม่มีลูกผู้ชาย ดังนั้นเธอจะไม่แยกจากครอบครัว และแน่นอนว่าเธอจะไม่ได้รับทรัพย์สินของครอบครัว กล่าวอีกในหนึ่งเมื่อกู้หยุนเจินแต่งงาน เธอทำได้เพียงได้รับส่วนแบ่งสินสอดจากพ่อสามี อย่างไรก็ตามกู้หยวนได้ริเริ่มเสนอว่า บ้านที่สามควรมีส่วนแบ่งในทรัพย์สินด้วย แม้ไม่มีเด็กผู้ชายในบ้านที่สาม แต่ก็ยังมีลูกสาว ดังนั้นจึงควรจะได้เหมือนกับบ้านที่สี่และบ้านที่ห้า หลังจากอธิบายรายละเอียดของการแบ่งครอบครัวและแจกรายการให้แต่ละบ้านแล้ว ผู้อาวุโสก็มองไปรอบๆห้องโถงและถามเสียงดัง คุณมีข้อโต้แย้งหรือไม่ บรรยากาศในห้องโถงค่อนข้างนิ่งและฉุนเฉียวเล็กน้อย ภรรยาบ้านที่สามนางหยานบีบผ้าเช็ดหน้าอย่างไม่สบายใจ มองไปที่ผู้นำอาวุโสแล้วมองไปที่กู้หยวนแต่ก็ลังเลที่จะพูด บ้านที่สามมีเพียงแม่ไม้หนึ่งคนและลูกสาว ถึงแม้ว่าจะได้ทรัพย์สินมา จะเก็บไว้ได้หรือไม่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ตั้งแต่สมัยโบราณหากไม่มีผู้ชายในครอบครัว ก็จะถูกรังแกได้โดยง่าย ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากลูกสาวของเธอยกเลิกการมั่นหมายกับครอบครัวมู่หลงแล้ว การแต่งงานของหน้ายังคงต้องคำนึงถึง ในใจของนางหยานสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออนาคตของลูกสาวเธอเสมอ เธอยังกังวลว่าเมื่อเธอและลูกสาวย้ายออกไป เธอซึ่งเป็นแม่จะต้องเจอกับความไม่สะดวกมากมาย และเธอจะหาคู่ที่ดีให้กับลูกสาวได้อย่างไร การแยกครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับการแบ่งแยกอุตสาหกรรม กู้หยุนเจินมองเห็นความไม่สบายใจของนางหยาน เธอจึงจับมือแม่อย่างสบายใจ ยิ้มอย่างอ่อนโยนและดวงตาของเธออ่อนโยนและมุ่งมั่น อาสะใภ้สาม กู้เหยียนเฟยซึ่งนั่งอยู่อีกด้านหนึ่งของกู้หยุนเจินกล่าวว่า พี่สาวคนโตก็เป็นคนตระกูลกู้เหมือนกัน แม้ว่าจะไม่มีลูกชายอยู่ในบ้านที่สาม แต่พี่สาวคนโตก็มาจากตระกูลกู้ และสามารถสืบทอดทรัพย์สินของบ้านที่สามได้ ถ้าเจ้าของร้านและหัวหน้าหมู่บ้านเหล่านั้นกล้ารังแกเจ้านาย เราก็ยังมีพี่ชายใหญ่อยู่ที่บ้านไม่ใช่หรือ ใครก็ตามที่ไม่ซื่อสัตย์หรือไม่เชื่อฟังจะถูกพี่ชายทุบตีให้ กู้เหยียนเฟยเลิกคิ้วและพูดให้สบายใจ ทันทีที่น้องสาวของเขาพูดคำที่รุนแรง กู้หยวนก็รับหน้าที่เป็นอันธพาลโดยธรรมชาติพยักหน้าและพูดว่า สบายใจได้ ยังมีฉันอยู่ที่นี่ นางหยานได้ยินความหมายจากคำพูดของพี่ชายและน้องสาวก็โล่งใจพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า กล่าวคือพวกเขาไม่ต้องย้ายออกจากบ้านเดิม และยังสามารถอาศัยอยู่ในบ้านนี้ได้ นั่นก็ดีนั่นก็ดี นางหยานจับมือลูกสาวดวงตาเป็นประกายสดใส ทรัพย์สินแห่งนี้ยังเป็นผลประโยชน์ที่คาดไม่ถึงสำหรับบ้านที่สาม ในอนาคตเมื่อลูกสาวของเธอแต่งงาน เธอไม่เพียงแต่จะเพิ่มสินสอดของลูกสาวได้เท่านั้น แต่ยังมีส่วนแบ่งทรัพย์สินส่วนหนึ่งไว้กับเธอ เพื่อสนับสนุนลูกสาวด้วย นายกู้คนที่สี่และนายกู้ที่ห้ามองหน้ากันด้วยความลังเล เนื่องจากครอบครัวที่สามได้รับส่วนแบ่งด้วย สัดส่วนของทรัพย์สินที่พวกเขาได้รับก็น้อยลง อย่างไรก็ตามเนื่องจากทรัพย์สินที่ครอบครัวที่สองแอบซ่อนไว้ถูกเปิดเผย ส่วนแบ่งที่แท้จริงของทรัพย์สินที่พวกเขาได้รับจึงมีมากกว่าที่คาดไว้มาก เมื่อเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ตอบมาเป็นเวลานานหัวหน้าผู้อาวุโสจึงถามอีกครั้ง ใครมีข้อโต้แย้งหรือไม่ นายกู้คนที่สี่และนายกู้ที่ห้าได้ตัดสินใจแล้วและพยักหน้าให้กัน พวกเขารู้ว่าพรสวรรค์ของพวกเขานั้นธรรมดาและเป็นเพียงสมาชิกของตระกูล พวกเขาไม่เคยโลภในตำแหน่ง พวกเขาแค่อยากมีชีวิตที่มั่นคงเหมือนท่านลุงหลายคนที่เป็นสมาชิก พี่น้องทั้งสองแสดงจุดยืนต่อผู้อาวุโสทีละคน ท่านลุงฉันไม่คัดค้าน ท่านลุงแบ่งได้ยุติธรรม เดิมทีบ้านที่สองมีศักดิ์เป็นติ้งหยวนโห และตราบใดที่ครอบครัวไม่ได้แยกจากกัน ลูกชายของพวกเขาก็จะเป็นคุณชายของคฤหาสน์โห และลูกสาวของพวกเขาก็จะยังคงเป็นลูกสาวของคฤหาสน์โห และลูกๆของพวกเขาก็จะสามารถเจรจาต่อรองการแต่งงานที่ดีได้ในอนาคต แต่ตอนนี้คฤหาสน์โห ไม่มีชื่อแล้ว และเหลือเพียงคฤหาสน์ขนาดใหญ่หลังนี้ จากนี้ไปคฤหาสน์โหจะเป็นเพียงแค่คฤหาสน์กู้ ในกรณีนี้ควรอยู่แยกกันจะดีกว่า พวกเขาจะได้มีบ้านของตัวเอง และไม่ต้องอยู่ภายใต้หลังคาของคนอื่นเท่านั้น พวกเขาแบ่งบ้านอย่างมีความสุขและยังเป็นพันธมิตรที่ดีกับกู้หยวนด้วย นายกู้คนที่สี่ กล่าวเสริมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า คุณลุงและผู้อาวุโสทั้งสามคนจากตระกูล รอจนกว่าฉันจะย้ายไปบ้านใหม่ แล้วฉันจะเชิญผู้อาวุโสทุกคนมาที่บ้านของฉันเพื่อดื่มกิน ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีใครถามความคิดเห็นของบ้านที่สอง ใบหน้าของกู้เจี้ยนดำสนิทราวกับก้นหม้อ และเขาโกรธมากจนควบคุมตัวเองไม่ได้ บ้านที่สองของพวกเขาควรจะได้ส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากต้องแบ่งให้บ้านที่สามด้วย จึงลดลงเหลือเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขารู้สึกอยู่ในใจว่าบ้านทั้งสองนี้ไร้ประโยชน์ พวกเขาถึงอนุญาตให้ขูดเนื้อและเลือดอีกชั้นหนึ่งออกจากร่างกายของพวกเขา แต่ผู้นำอาวุโสจะเสนอว่าควรไล่บ้านที่สองออกจากตระกูล หลังจากคุยกับหัวหน้าตระกูลและผู้อาวุโสของตระกูลทั้งหมดแล้ว กู้หยวนก็กลับไปที่ห้องโถงใหญ่อีกครั้งและพูดตรงๆอย่างไร้ปราณี ลุงคนที่สองป้าคนที่สองฉันให้เวลาคุณสิบวัน และบ้านที่สองจะต้องย้ายออกภายในสิบวัน การแสดงออกของกู้หยวนเข้มงวด เมื่อเขาพูดและน้ำเสียงของเขาสงบและเด็ดเดี่ยว ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความเด็ดขาดและความมุ่งมั่น กู้หยวนเป็นคนที่กล้าพูดและกล้าทำมาโดยตลอด กู้เจี้ยนไม่สงสัยเลยว่า ถ้าเขากล้าที่จะออกไปสายเพียงหนึ่งวัน หลานชายที่กบฏของเขาจะกล้าเก็บกระเป๋าและข้าวของของบ้านที่สอง แล้วโยนมันออกจากบ้าน หลังจากพูดอย่างนั้นกู้หยวนก็พยักหน้ากับกู้เหยียนเฟย และออกจากห้องโถงใหญ่ด้วยกัน โดยไม่คำนึงถึงปฏิกิริยาของกู้เจี้ยนนางหวังและคนอื่นๆพี่ชายและน้องสาวเพิ่งเดินลงบันไดหินหน้าห้องโถง เมื่อเสียงเบาของกู้หยุนกวงดังมาจากด้านหลัง พี่ชาย กู้หยุนกวงยกกระโปรงของเธอขึ้นและรีบก้าวออกจากธรณีประตู และตะโกนเรียกกู้หยวน ขอหนึ่งเดือนได้ไหม กู้หยุนกวงมองกู้หยวนที่ห่างออกไปสองสามก้าวแล้วถามเบาๆ ไม่ได้ กู้หยวนพูดโดยไม่ต้องคิด ใบหน้าของกู้หยุนกวงแข็งทื่อ ใต้ชายคาคู่มีแสงแดดอันอบอุ่นส่องลงมา ทำให้ร่างของกู้หยุนกวงครึ่งหนึ่งอยู่ในแสงอาทิตย์และอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในเงา ดวงตาขวาของเธอที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนั้นลึกผิดปกติ คิ้วของเธอกระตุกและเธอถามอย่างใจเย็น พี่ชายคุณไร้หัวใจจริงๆหรือ ดวงตาของกู้หยุนกวงที่มองไปยังกู้หยวน เต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่น่าเศร้า และนิ้วของเธอที่กำแน่นก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเล็กน้อย กู้หยวนยังมองไปที่กู้หยุนกวงบนบันไดหินและถามว่า ฉันควรจะรู้สึกดีกับคนที่หวังว่าจะให้ฉันตาย เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับเขาหรือไม่ กู้เจี้ยนและนายหญิงกู้ไปยื่นหนังสือสารภาพ เพียงเพราะพวกเขาอยากให้เขาตาย เขาไม่ได้ใจกว้างขนาดนั้น กู้หยุนกวงพูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่ง เธอยังรู้สึกว่าคำสารภาพของนายหญิงกู้และกู้เจี้ยนนั้นไม่เหมาะสม และดูเหมือนจะเป็นการดูถูกการบาดเจ็บขององค์ชายใหญ่ หากเธอรู้เรื่องนี้ก่อนหน้านี้ เธอคงจะให้คำแนะนำบางอย่าง กู้หยุนกวงหายใจเข้าลึกๆแล้วถามด้วยความยากลำบาก แล้วฉันล่ะ พี่ชายฉันจะแต่งงานเร็วๆนี้ เป็นพี่น้องกันมาสิบสี่ปีแล้วเขาไม่เต็มใจคิดถึงเธอเหรอ รูปร่างเพรียวบางของเธอยืนตัวตรง ด้วยสีหน้าเศร้าอย่างสิ้นหวังอย่างคลุมเครือ เห็นได้ชัดว่าเขาและเธอต้องพึ่งพาอาศัยกันมาตั้งแต่เด็ก และเติบโตมาด้วยกัน ทุกอย่างในช่วงสิบห้าปีที่ผ่านมาเป็นเท็จหรือ กู้หยวนจ้องลึกไปที่กู้หยุนกวง ดวงตาสีเข้มของเขาราวกับทะเลอันเงียบสงบ แต่มีพลังที่น่าตกใจ กู้หยวนพูดช้าๆ ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับคุณคืออะไร ครั้งหนึ่งฉันเคยใจดีกับคุณเพราะคุณเป็นน้องสาวของฉัน ในเมื่อคุณไม่ใช่น้องสาวของฉัน ทำไมฉันคำพูดไม่กี่คำที่เขาพูดเป็นธรรมชาติมาก น้ำเสียงสงบของเขาไร้อารมณ์ และใบหน้าของเขาแสดงท่าทีไม่แยแสที่ไม่คุ้นเคย กู้หยุนกวงแทบไม่เชื่อหูของเธอ เธอแค่รู้สึกว่ากู้หยวนตรงหน้าเธอแปลกไปมาก แม้ว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่กู้เหยียนเฟยกลับมา พี่ชายใหญ่ของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เธอยังคงรู้สึกว่ากู้หยวนยังคงมีความสัมพันธ์แบบพี่ชายและน้องสาวกับเธอ ในอดีตเธอยังคงสามารถหลอกลวงตัวเองและบอกตัวเอง ว่าคำพูดที่ไร้หัวใจที่พี่ชายใหญ่ของเธอพูดนั้นล้วนเป็นเพราะการปรากฏตัวของกู้เหยียนเฟย และเขาทำเช่นนั้นเพราะเขาห่วงใยกู้เหยียนเฟย แต่ตอนนี้ กู้หยุนกวงจ้องไปที่กู้หยวนโดยไม่กระพริบตา ดวงตาของกู้หยวนลึกราวกับทะเลและมั่นคงราวกับภูเขา เธอนึกถึงในใจว่ากู้หยวนได้ปกป้องกู้เหยียนเฟยครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ว่าจะถูกหรือผิด แต่ตอนนี้กู้หยวนเพิกเฉยต่องานแต่งงานที่กำลังจะมาถึงของเธอโดยสิ้นเชิง หัวใจของกู้หยุนกวงรู้สึกขมขื่น และความขมตาของเธอ ซึ่งปกคลุมไปด้วยหมอกจางๆ แม้ว่าตระกูลกู้จะถูกริบตำแหน่งแต่คฤหาสน์ก็ยังไม่ถูกยึดคืน การแต่งงานในคฤหาสน์แห่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับการแต่งงานในบ้านหลังเล็กที่ได้มอบให้บ้านที่สอง งานแต่งงานของเธอกับเจ้าชายคังเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เธอหวังว่างานแต่งงานของเธอจะยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบ และมันจะเป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเธอด้วย นี่คือคำขอสุดท้ายของเธอต่อกู้หยวน เธอไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมกู้หยวนถึงปฏิบัติต่อเธออย่างโหดร้าย มันเหมือนกับหนามน้ำแข็งหลายอันแทงทะลุหัวใจของเธอพร้อมๆกัน มันเจ็บปวดมากจนแม้แต่ริมฝีปากของเธอซีด สีหน้าอับอายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ เหยียนเฟยเราไปกันเถอะ กู้หยวนเรียกกู้เหยียนเฟยที่ยืนอยู่ข้างๆและน้องสาวก็จากไปเคียงข้างกัน กู้หยุนกวงเม้มริมฝีปากของเธอเป็นเส้นตรง และจ้องมองไปที่ร่างที่จากไปของกู้หยวนอย่างตั้งใจ หลังจากนั้นไม่นานดูเหมือนว่าเธอจะตัดสินใจได้ในที่สุด และดูเหมือนจะกัดฟันและยอมแพ้อะไรบางอย่างเธอพูดทีละคำ แล้วคุณจะต้องเสียใจ ตั้งแต่นี้ไปกู้หยวนก็ไม่ใช่พี่ชายใหญ่ของเธออีกต่อไป กู้หยุนกวงเชิดหน้าสีหน้าของเธอเย่อหยิ่งสามส่วนเด็ดขาดสามส่วนและประชดสี่ส่วน ไม่มีรอยยิ้มที่เป็นมิตรตามปกติบนริมฝีปากของเธออีกต่อไป ราวกับว่าเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคนในทันใด กู้เหยียนเฟยที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกถึงความเย็นที่อธิบายไม่ได้มาจากด้านหลัง ราวกับว่ามีลมกระโชกแรงและขนบนคอของเธอก็ลุกขึ้นทันที ขณะที่กู้เหยียนเฟยเดินไป เธอก็หันกลับมาและมองไปข้างหลังเธอ สิ่งที่ดึงดูดสายตาของเธอคือโชคทองอันเดือดดาลรอบๆกู้หยุนกวง กู้หยุนกวงยังคงยืนอยู่ใต้ชายคาหน้าห้องโถงใหญ่โดยไม่เคลื่อนไหว แต่โชครอบตัวเธอกลับปั่นป่วน พลังงานสีดำที่ผสมอยู่ในโชคทองคำก็หนาขึ้น ก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงเส้นเหมือนเส้นไหมราคาแพงสองสามเส้น แต่ตอนนี้โชคเกือบหนึ่งในสามถูกปกคลุมไปด้วยอากาศสีดำเหมือนหมึก